ผู้แทนพระองค์ไปในการพิธีสมโภชและเปิดแพรคลุมป้าย เจดีย์ไตรรัตนวชิรศิลยารักษ์ ณ วัดป่าอนุตตโร อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพิธีสมโภชเจดีย์ไตรรัตนวชิรศิรยารักษ์ วัดป่าอนุตตโร อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู โอกาสนี้นายสุรศักดิ์อักษรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมด้วย นายวริศ จิตเพียรค้า ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหนองบัวลำภู พลตรีพุทธิวัฒน์ สิริพงษ์พล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด พลตำรวจตรีไกลสมุทร ทาโบราณ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภู รอรับผู้แทนพระองค์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำภู มอบพวงมาลัยค่ะ จากนั้นผู้แทนพระองค์เข้าสู่ศาลาการประเรียน จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระรัตนตรัย กลวย ดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ นายสุรศักดิ์อักษรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู กล่าวรายงานความเป็นมาการก่อสร้าง เจดีย์ไตรรัตนวชิรสิริยารักษ์ เสร็จเรียบร้อย เจดีย์ไตรรัตนวชิรสิริยารักษ์ มีความเป็นมาสืบเนื่องจาก พระอธิการสุรวุฒิ เขมจิตโตได้มีโอกาสเดินทางไปกราบสักการะพระมหาเจดีย์บุโรพุทโธที่ประเทศอินโดนีเซีย และได้รับประทานถวายพระบรมสารีริกธาตุจากพระมหาเถระประเทศศรีลังกาจึงมีดำริที่จะสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ขึ้น เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและสิ่งอันเป็นมงคลของพระศาสนา ไว้เพื่อให้เป็นสมบัติวัตถุของพระศาสนาและเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนสืบต่อไป เจดีย์นี้เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สิบแปด เดือนจึงแล้วเสร็จสมบูรณ์ค่ะ เจดีย์ดังกล่าวเป็นเจดีย์ที่ทำด้วยหินภูเขาไฟจากประเทศอินโดนีเซีย โครงสร้างรากฐานเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก องค์เจดีย์กำแพงแก้ว และพื้นรอบนอกทั้งหมดเป็นหินภูเขาไฟ เป็นรูปแบบศิลปะโบราณของเจดีย์ มีภาพหินแกะสลักพุทธประวัติ เป็นศิลปะโบราณ ทำจากหินภูเขาไฟและรอบนอก ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว รอบเจดีย์ ภายในเจดีย์มีพระประธานแกะสลักจากหินภูเขาไฟ ปางขัดสมาธิ เพชรปิดองค์ พระด้วยทองคำ ภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศไทยและประเทศศรีลังกา และมีพระพุทธปฏิมาปางขัดสมาธิขนาด แปด นิ้ว ชุบด้วยทองคำจำนวน สามร้อย องค์ ประดิษฐานอยู่ภายในองค์พระเจดีย์ มีแผ่นพระไตรปิฎกชุบด้วยทองคำจำนวน หนึ่งร้อย แผ่น จารึกพระธรรมคำสอนที่สำคัญไว้ เป็นตัวหนังสืออักษรภาษาไทย มีรูปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กรรมฐาน ชุบด้วยทองคำจำนวน สามสิบ องค์ อาทิ หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาว หลวงปู่แหวน หลวงตามหาบัว เนื่องในโอกาสมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระอธิการสุรวุฒิ เขมจิตโต และคณะศิษยานุศิษย์จึงขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเจดีย์และอานิสงส์ของการสร้างเจดีย์นี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามเจดีย์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า พระบรมธาตุเจดีย์ไตรรัตนวชิรศิรยารักษ์ หมายความว่าเจดีย์เป็นที่รักษาพระบรมสารีริกธาตุและสิ่งอันเป็นสิริมงคลไว้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อบูชาพระรัตนตรัย News24 สถานีประชาชน สุพัชรการแก้วสิงห์ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน